ตอนไหนครับ
ไม่ใช่ค้อนกับมีดนะไม่ใช่ค้อนกับมีดนะอีโวอ่ะอีโวอ่ะเออ
อะไร อีโวอะไรอะผมไม่ได้บอกให้
มีดอีโวไง
คุณ
ลืมแล้วเหรอโอ้โหอะไรวะอ๋อ
พวกคุณเถียงเถียงเรื่องนี้กันเหรอครับ
เชี่ยแม่งกูท้องเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวกูท้อกูท้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท้องเลยเออ อุ้ย
อุ้ยโหหายเลย
อุ้ยหายเลย
แอดหายเลยแอดอู้งานแอดอู้งานจำไว้จำไว้จำไว้
เอ้ย หายหายเลยอ่ะ
เออ อู้อะ ไม่ไม่ไม่ได้อู้ไม่ได้อู้
มา ไม่ได้อู้ไม่ได้อู้มาแล้วมาแล้ว
แล้ว คอมผมจะพังแล้ว
แม่ง Discord กูแบบตึดึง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 
แข่งรถ
ลายเตกไม่แรงหรอกมันก็แค่จะตาย
แม่งฟังสุด ไอแอมใช่ไหนเชิญไอแอมอมซ่าเข้ามาดีกว่า
คุยกันได้สบายทำไมต้องกลัว
เชิญไอแอมอมซ่าเข้ามาดีกว่า
<laughs>
เออคนนั้นน่ะปากแซ่บ